สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิมลสิริ พงษ์ไธสง เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ รุ่นที่ หกสิบห้า สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วันนี้จะออกมานำเสนอบทที่ สอง เกี่ยวกับเรื่อง การบริการสาธารณะ โดยมีอาจารย์ผู้สอน อาจารย์ ดรสากล พรหมสถิต เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆครับ นั่นก็คือเรื่องของบริการสาธารณะในบ้านเรานี่แหละครับ เราจะไปดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่า มันคืออะไร และมันมีวิวัฒนาการมายังไง จนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ส่งผลกับชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลย เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำไมไปทำบัตรประชาชนที่เขตนี้ แป๊บเดียวเสร็จ แต่พอไปอีกที่หนึ่งกลับรอนานมาก หรือทำไมการขออนุญาตบางอย่างที่จังหวัดหนึ่งถึงง่ายและรวดเร็ว แต่อีกจังหวัดกลับซับซ้อนสุดๆ ความแตกต่างพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย เรามาเริ่มจากจุดตั้งต้นกันก่อนเลย มาทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าคำว่าบริการสาธารณะที่เราพูดพูดกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ ถนนที่เราขับรถกันทุกวัน ไฟฟ้าที่เราใช้กันในบ้าน หรือแม้แต่ตำรวจที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เราเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่สเกลใหญ่เกินกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่ง หรือครอบครัวเดียวจะทำเองได้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือหัวใจของบริการสาธารณะ มันคือกิจกรรมที่จำเป็นมาก ๆ ต่อสังคมโดยรวม ซึ่งก็ต้องมีโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างภาครัฐเข้ามาเป็นคนดูแลจัดการให้มันเกิดขึ้นจริงได้ และเป้าหมายสูงสุดของบริการพวกนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การทำให้มันมีอยู่เฉยๆ แต่คือการตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกคน ย้ำว่าทุกคนนะครับ อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนในประเทศก็ตาม และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ระบบพวกนี้ต้องพร้อมที่จะรับฟัง feedback หรือเสียงสะท้อนจากประชาชน เพื่อเอาไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาด้วย โอเค พอเราเข้าใจพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อครับ ว่าทำไมบริการสาธารณะในรูปแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันถึงมีปัญหา แล้วมันมีแนวคิดอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเพื่อท้าทายหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่บ้าง คำพูดนี้คมคายแล้วก็อธิบายปัญหาได้ตรงจุดมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมติว่าในเมืองมีร้านอาหารอยู่แค่ร้านเดียวเลย ต่อให้เขาทำอาหารไม่อร่อย บริการไม่ดี แต่สุดท้ายเราก็ต้องไปกินร้านเขาอยู่ดี เพราะเราไม่มีทางเลือกอื่น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริการสาธารณะแบบดั้งเดิมเลยครับ เพราะการเป็นผูกขาดไม่มีคู่แข่ง มันก็เลยขาดแรงจูงใจที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย เมื่อมีคนเริ่มตั้งคำถามว่า เอะแล้วทำไมเราไม่ลองทำให้หน่วยงานรัฐต้องแข่งขันกันเองล่ะ แนวคิดนี้เรียกว่า ทฤษฎีทางเลือกสาธารณะ หรือ Public Choice Theory ครับ มันคือการเอาหลักเศรษฐศาสตร์มาปรับใช้กับภาครัฐเลยนะ เปลี่ยนมุมมองใหม่หมด ให้ประชาชนกลายเป็นเหมือนลูกค้าที่มีสิทธิ์เลือก และหน่วยงานรัฐก็กลายเป็นผู้ให้บริการ ที่ต้องแข่งขันกันเพื่อมอบบริการที่ดีที่สุด เพื่อให้ลูกค้าหรือประชาชนเนี่ยพอใจมากที่สุดนั่นเอง ภาพนี้ยิ่งทำให้เราเห็นความแตกต่างแบบคนละขั้วเลยครับ จากโมเดลเก่าที่ทุกอย่างรวมศูนย์อยู่ที่เดียว เป็นระบบสั่งการจากบนลงล่าง บริการก็มีแบบเดียวสำหรับทุกคน หรือที่เรียกว่า one size fits all กลายมาเป็นโมเดลใหม่ที่เน้นการกระจายอำนาจออกไป สร้างให้เกิดการแข่งขัน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างทางเลือกที่หลากหลายให้กับประชาชน มันคือการพลิกวิธีคิดจากการควบคุมมาเป็นการสร้างแรงจูงใจนั่นเองครับ คือต้องบอกว่าแนวคิดใหม่นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันเป็นการตั้งคำถามและท้าทายระบบราชการแบบดั้งเดิมโดยตรงเลย ซึ่งเป็นระบบที่เน้นการรวมศูนย์อำนาจ มีกฎระเบียบ มีโครงสร้างที่ค่อนข้างตายตัว ซึ่งนักคิดอย่างวูดโรวิลสันหรือแม็กซ์เวเวอร์เคยสนับสนุนไว้ แต่ในยุคปัจจุบัน ระบบที่แข็งทื่อแบบนั้น มันอาจจะตอบสนองความต้องการของสังคมที่มันซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงเร็วไม่ทันแล้ว พอมีแนวคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีหลักการที่ชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันครับว่า บริการสาธารณะที่ดีเนี่ย มันควรจะตั้งอยู่บนหลักการอะไรบ้าง บริการสาธารณะที่ดีเนี่ย มันจะยืนอยู่บนเสาหลักสำคัญ สาม ต้นครับ ต้นแรกเลยคือความต่อเนื่อง ลองนึกถึงไฟฟ้า ประปา ที่เราก็คาดหวังว่ามันจะต้องมีให้ใช้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ จะมาติดติดดับดับๆไม่ได้ เสาต้นที่ สอง คือการปรับเปลี่ยนได้ คือเมื่อโลกเปลี่ยนไป ความต้องการของคนก็เปลี่ยน บริการต่างๆ ก็ต้องปรับตัวตามให้ทันด้วย และเสาต้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความเสมอภาคครับ คือไม่ว่าใครก็ตามต้องเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ เอาล่ะครับ เราเห็นทั้งทฤษฎี เห็นทั้งหลักการกันไปแล้ว ทีนี้มาดูกันในโลกของความเป็นจริงบ้าง ว่าแนวคิดเหล่านี้มันถูกเอามาปรับใช้เพื่อยกระดับระบบบริการสาธารณะ ให้มันทันสมัยขึ้นได้ยังไงบ้าง แล้วในทางปฏิบัติล่ะ แนวคิดพวกนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรที่เราจับต้องได้บ้าง ก็อย่างเช่น การสร้างทางเลือกใหม่ๆ ให้กับเราไงครับ อย่างศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ one stop service ที่ไปที่เดียวแล้วจบทุกเรื่อง หรือ e-service ที่ทำให้เราทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านออนไลน์ได้จากที่บ้านเลย แล้วก็ยังมีการนำกลไกแบบที่ภาคเอกชนใช้ อย่างการทำแบบสำรวจความพึงพอใจมาใช้ด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยคือการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ให้คนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และตรวจสอบบริการที่ส่งผลกับชีวิตของเขาโดยตรงได้มากขึ้น อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก และหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ คือคำว่าผู้ให้บริการสาธารณะเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่หน่วยงานราชการอย่างเดียวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วนมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลาง อบจ เทศบาล รัฐวิสาหกิจ หรือแม้กระทั่งภาคเอกชนที่มารับสัมปทาน แล้วก็ภาคประชาสังคมอย่าง เอ็น จี โอ ด้วย ทุกส่วนเนี่ยล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างบริการเพื่อส่วนรวมทั้งสิ้น ดูแผนภูมินี้สิครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากจริง ๆ จะเห็นเลยว่าค่านิยมที่ถูกให้ความสำคัญมากที่สุด ด้วยสัดส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ คือความพึงพอใจของประชาชนครับ นี่คือการยืนยันเลยว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำงานให้เสร็จๆไปตามกฎระเบียบ แต่คือการสร้างผลลัพธ์ที่ประชาชนพอใจและต้องการจริง ๆ ซึ่งถูกให้ความสำคัญมากกว่าความเสมอภาค ความรวดเร็วหรือนวัตกรรมด้วยซ้ำไป มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ แล้วก็ลองมองไปข้างหน้ากัน ว่าอนาคตของบริการสาธารณะในบ้านเราเนี่ย มันกำลังจะเดินไปในทิศทางไหน ถ้าจะให้สรุปหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในประโยคเดียวนะครับ มันคือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนจากองค์กรที่ยึดติดกับกฎระเบียบแบบเดิมๆ ไปสู่การเป็นองค์กรที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมือนบริษัทสมัยใหม่ ที่ไม่ได้วัดผลกันที่ว่าทำตามขั้นตอนครบไหม แต่วัดกันที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง และความรวดเร็วในการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน แล้วภาพอนาคตที่ว่าเนี่ยจริง ๆ มันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับในปัจจุบัน กลยุทธ์สำคัญสำคัญอย่าง e-government ที่ทำให้เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างผ่านมือถือได้ หรือศูนย์บริการ one stop service ที่ช่วยลดขั้นตอน ประหยัดเวลาการเดินทางของเราไปได้เยอะมาก ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่กำลังเปลี่ยนประสบการณ์ของเราในการติดต่อกับภาครัฐ ให้มันดีขึ้น ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ ให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ ดูครับ ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ออกแบบบริการสาธารณะในฝันของเราเองเลยเนี่ย หน้าตาของมันจะเป็นยังไง บางทีจินตนาการของพวกเราในวันนี้ อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
เป็นไงกันบ้างคะ ฟังจบไปแล้วได้ได้ความรู้และเนื้อหาครบถ้วนเลย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ